สวัสดีครับ ผมเพชรพารวยนะครับเนาะ มาตามเลขปู่ไชยวานเนาะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเลขปู่เข้าล่างเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเลขปู่ไชยวานงวดที่แล้วเนาะครับท่านผู้ชม เลขบนปู่ให้ 726 736 สองตัวก็ 26 36 เนาะครับเนาะ ปู่ให้วิ่ง 6 ปู่ให้วิ่ง 6 ตัวเดียวกับเขาเนาะครับเนาะ เขาล่าง เลขล่างปู่ก็ให้ 95 61 65 มันก็อ่านออกตัวกลับเนาะครับเนาะ มันออก 56 ก็ถือว่าเขาเนาะครับท่านผู้ชม เขากับ 40 เนาะครับเนาะ นี่ละปู่ไชยวาน ปู่ให้ล่างเขาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปหาปู่ถามปู่ว่างวดนี้ งวดวันที่ 2 พฤษภา 64 เนาะครับเนาะ ว่าปู่สิให้ตัวใด เดี๋ยวเข้าไปถามเบิ่งนำกัน ว่าปู่สิได้ไป เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมนำกันเนาะครับท่านผู้ชม เอาอันนี้หมาน อันนี้หมานเพิ่นบ่แม่มึงว่านี่ มันมึงนึง
อันบ่จ้า คือบ่กลับ
เอ้า ซื้อเลขบ่กลับ
แม่น อยากได้หลายเนาะ
โอ้ ปู่เพิ่นคือให้คักแท้
คัก
ให้ล่างบอก ให้ล่างพร้อม
เรื่องว่าเลขบัญชีรถบัดนี้ล่ะหลวงปู่สิ
โอ้ ซื้อเลขบ่กลับ เอา
หมายเลขในไม้ยาวแต่เมืองนอกติเฮ้ยดี
เฮ้ย เมืองนอกมันเลย
ลาว
อันพ่อได้ อันพ่อได้บ่งวดบางหนึ่ง
เออ ได้แน่อยู่ดอก
ได้หลายปานใดพ่อ
ทุกคนนี่ล่ะ ผู้ละหมื่นสองหมื่น
โอ้ ดีเนาะ ดี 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 มันออกตัวกลับเนาะพ่อเนาะ แต่ว่า
อยู่ตรงนั้นแหละแม่
แต่ว่าปู่เพิ่นก็ให้ล่าง
เออ
คักอยู่เด้
มีแต่เลขล่างอะ
ให้เลขล่าง
ล่างบ่มีเลขได้คูณหรอกอยู่นี่
เออ
ถือก็ถือไปเลย บ่ถือก็บ่ถือ
เออ ถือก็ถือ บ่ถือก็แล้วเนาะ ปู่ก็ให้ล่างให้บนแยกกันอยู่เนาะ
แยกอยู่แล้ว
โอ้ โชคหมานสู่ผู้สู่คนเนาะ
เจ้ามือเบบัดนี้
เจ้ามือเบเลยติ <laughs> เจ้ามือเบเลยบ่แม่
แล้วข่อยผู้เดียวเลยจ่ายเกี่ยวข้อ 400,000 เนาะ
ป๊าด เจ้าเดียวน่ะ
พันเดียว อยู่พันหนึ่ง
ป๊าด
มันสิพอ 400,000
แต่ถ้วยเดียวก็จ่าย 400,000 ติ
จ่าย หลวงปู่ว่า
โชคหมานพอได้มันหลายได้หลายปานใดพอฮะ
ได้เนี่ยหน่อย
โอ้ได้แน่หน่อยก็ยังดีเนาะ
มันบ่ออกตัวโค้ง
มัน
หน่อย
โอ้แสดงว่าใส่แตะตัวอันตรงตรงตรงๆเลย เพราะ
ก็ใช่แค่ตัวตรง
เพราะว่าปู่ให้อัน65เนาะใส่แต่ตัวตรงแตะกลับหน่อย ถือกันทั่วหน้าทั่วตาถือคักเนาะก็ถือก็ได้เด้บ่มีดอกซื้อเลขบ่กลับหายากเนาะ
ว่างั้นมันก็ถือผู้ละถ้าหาชิปมากผมมันก็สิถือหลายอยู่
โอ้เนาะ
ผู้ขับกลับก็กลับซุ่มมันบ่ใครกลับใส่ตรงๆ
โอ้เอาใส่ตรงๆเลย
นะก้อนมันก็สามคู่เนาะ
เอางวดอันงวดอัน50ก็ออกตัวกลับเด้ปู่ก็ให้
ก็บ่ได้ก็ออกตัว
ก็ออกตัวกลับ
ก็เลขสามคู่มา35 350นั่นล่างเมื่อว่าหันก็สี่คู่
ครับ
ก็สี่คู่เก้า
งวดมื้อหนึงก็มี59
61 40นั่นตัว
61 ครับ แม่นอยู่
ล่าง
โอ้ยเนาะ
มันบ่มีเลขหลายคู่หรอกอยู่นี่
เลขบ่หลายคู่
มื้อใดก็ตัวเก่าอีกต่างหาก มันบ่มีการว่าสิมามื้อนี้มาสองสามมื้อมาเอาตัวใหม่ว่าตัวใหม่ว่าเป็นนี่คันได้คันมานี่ก็ทายเบิ่งอยู่นี่นะคันเขียนไว้นี่ก็คือจบเลย
คือเขียนให้ทีเดียวก็แล้วเลย
เป็นยังอุดรยังว่าส่งเลขหลวงปู่มาให้เด้อ
โอ้อันนี้งวดนี้ปู่ยังบ่ไทยเนาะ
บ่นี่ล่ะไปตามวันที่นี่ล่ะ
เออตามวันที่
มาเบิ่งเอา
เอาอันนี้ปู่คือเขียนอีหยังวันที่19โอ้วันที่19
เออวันที่19จังสิลงเขียนใส่หนีเลข
อืมครับ
มื้อนี้วันที่18แม่นบ่ซั่น
โอ้ครับมื้อเนาะ
เออจังสิขึ้นกระดานเข้าไป มามื้อใดก็ตัวเก่านี่ล่ะบาดนี้คันขึ้นกระดานไว้
ขึ้นกระดานแล้วก็คือแล้ว
แล้ว
ครับ
บ่มีว่าคือยังหม่องอื่นได้อยู่นี่
โอ้โศกหมานได้สุผู้สุคนเนาะครับเนาะได้
ขีดยางว่าแม่
อันใดก็ครับปู่
ขีดยางว่าเขาก็มันจะบ่จม
ครับ <laughs> เจ๊แดงเพิ่น
ผู้อื่นมากกว่าละจม
ครับ
ที่แรงสี่ลายบัดนี้
มันได้หน่อยหลายๆบันไดเพิ่นผมโมจัก
เจ๊แดงสิ80,000วางกัน
อืม
เห็นในโทรศัพท์
โอ้ยในโทรศัพท์
บนล่างซื้อกลับซื้อคูณกันได้แล้ว
ซุ่มเขาเจ้าว่าฟังความไว้เอาก็ถือไปอยู่ว่าบัดนั้นน่ะเสียงชื่อเลขนี่กลับเทิงคูณเทิงเอาบนไปเป็นลางมาลางมาเป็นบนนำอยู่
โอ้ โอ้ก็เจ้าอันเอาล่างไปขึ้นบนน้ำ
ให้งวดนี้งวดสุดท้าย
โอ้ครับ โอ้ปู่เขียนให้งวดนี้งวดสุดท้ายที่ครับ
ต่อไปสิซื้อเอาเอง เพราะว่าขึ้นไปให้หลานมันก็เจ้าของบ่ซื้อเด้อ ขึ้นเลขให้
โอ้
มันบ่ได้เงิน คันก็ต้องซื้อเอาเองมันยังได้เงิน
คันนั้น อันคันขึ้นให้แล้วเลขมันบ่เข้าบ่ปู่ อันคันซื้อแล้วนี่เลขสิบ่เข้าแม่นบ่ครับ
อย่างมันบ่เข้า
ครับ
ก็ขึ้นตัววันที่ 15 สมมุติวันที่เลข 16 ออกวันที่ 15 ค่อยขึ้นตัวเนาะ มาขึ้นตั้งหัวปีปานนี้ ท่านเจ้ามือก็สิอั้นเด้บาดนี้
ครับ
จะมาขึ้นไว้
ต้องขึ้นมื้อสุดท้ายพุ้นติครับ
นั่นล่ะ
ผู้อยากได้ก็อยากได้นะ
<laughs> แม่นอยู่ครับ ผู้อยากได้ก็อยากได้
อันนี้ซื้อเอาเองดอกว่า ธรรมดาสิได้เป็นล้านอยู่
ปาด
ซื้อเอาเอง
ซื้อเอาเองติครับ
มาแต่ก็จะโอนของบัญชีผู้ละ 1,500 ยังบ่ได้ล้าน
ว่า
โอ้
ผู้ละ 100 200 อีกได้ คันได้ขึ้นเลขมันซื้อบ่ได้เด้
ครับ แม่น แม่นอยู่ปู่ คันได้ คันนั้นขึ้นแล้ว
เฮ็ดให้คนซื้อ เจ้าของบ่ต้องซื้อ
ถือไปยังไงบ่ได้ซื้อก็บ่ได้ซื้อ
<laughs>
โอ้ย ก็ซื้อไว้ให้เขาปั่นได้กินเนื้อย่างนี่นี่ล่ะ
เอาบอกว่ามาพอดีมาอันตัวสนอกกันหลวงปู่ เอาไปมาหลวงปู่บ่เอาเงินเด้อ เพิ่นสิเลี้ยงเนื้อย่างบักปั่น ปั่น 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 พอดี พอดีสนอก วันตัวได้บารมีหลวงปู่แล้วเฮากันนี่มาแต่ ป้ากันกินเบิดสองมื้อพุ่นตัวนั้นนี่นะว่า ตั้งนี่นะว่า สองมื้อใหญ่
มากวนชั่วคืนนี่
ตำรวจ
เอ้า เอ้า
ต้องขายเกิน 3 ทุ่มไปแล้ว
โอ้ โอ้ ขายเนื้อย่าง โอ้ ขายเนื้อย่างเกิน 3 ทุ่มก็บ่ได้ โอ้
อยู่เฮือนนะ
โอ้ ครับ นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่ว่ายังบ่ได้เนาะครับเนาะ
เขาก็สิอื้อเอาแล้ว
เลขปู่ยังบ่ได้ ปู่บอกให้รอก่อนเนาะครับท่านผู้ชม ปู่บอกให้รอก่อน
3 ทุ่ม
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ